ครับข่าวใหญ่นะครับหลังจากที่ทางยูเครนนั้นบุกหนักเข้ารัสเซียวันนี้ก็มีรายงานเรื่องของการเร่งเครื่องเดินหน้าบุกต่อในรัสเซียนะครับเรื่องราวเป็นอย่างไรครับ
ครับยูเครนเดินหน้ารุกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียหลังการจู่โจมสายฟ้าแลบที่ดำเนินมาเมื่อกว่า 2 สัปดาห์ก่อนครับขณะที่มอสโกนั้นสั่งอพยพประชาชนในบริเวณแคว้นเคิร์สเพิ่มเติมแล้วครับ รอยเตอร์รายงานว่ากองทัพยูเครนส่งกำลังพลหลายพันคนเข้าไปในแคว้นเคิร์สซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกของรัสเซียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและเจ้าหน้าที่รัฐบาลกรุงเคียฟประกาศในวันพุธว่าจะใช้อาณาเขตของรัสเซียที่ยึดมาได้เป็นเขตกันชนเพื่อป้องกันการโจมตีของมอสโกเข้าใส่ทางเหนือของยูเครนครับ โอเล็กซานเดอร์เซียสกี้ผู้บัญชาการทหารของยูเครนเปิดเผยในวันพฤหัสบดีว่ากรุงเคียฟได้จัดตั้งสำนักงานกองบัญชาการกองทัพในบริเวณที่ยึดมาได้ในแคว้นเคิร์สซึ่งมีพื้นที่กว่า 1,150 ตารางกิโลเมตร ด้านอันดรีซาโกรเดนยุกอดีตรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนกล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์ว่าหนึ่งในเป้าหมายของยูเครนในเคิร์สก็คือการทำให้กองทัพของรัสเซียนั้นไขว้เขวและดึงความสนใจจากเขตปกครองดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนที่กองทัพมอสโกนั้นประสบความสำเร็จในการรุกคืบเข้ามาเป็นเวลาหลายเดือนและพยายามที่จะยึดครองเอาไว้ให้ได้ด้วยครับ คอนราดมูซิก้านักวิเคราะห์ด้านการทหารกล่าวว่านอกจากการทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินขายหน้าแล้วการส่งกองทัพบุกข้ามแดนของยูเครนครั้งนี้ยังถือเป็นการรุกรานรัสเซียครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2ซึ่งทำให้กองกำลังมอสโกนั้นแตกพ่ายและมีการจับตัวทหารจำนวนหนึ่งเป็นเชลยศึกเพื่อใช้แลกตัวกับผู้ที่ถูกรัสเซียจับกุมตัวไว้ไม่เพียงเท่านั้นยังสร้างรอยแผลให้กับกองทัพรัสเซียไม่น้อย ด้านกระทรวงกลาโหมของรัสเซียไม่ได้ตอบรับคำร้องขอความเห็นจากรอยเตอร์ก่อนตีพิมพ์รายงานข่าวนี้ขณะที่กระทรวงกลาโหมยูเครนนั้นแนะให้ผู้สื่อข่าวติดต่อกองทัพซึ่งก็ไม่ได้รับคำตอบกลับเช่นกัน ด้านเจ้าหน้าที่ของรัสเซียกล่าวว่าการโจมตีของยูเครนนั้นคือการรุกรานของผู้ก่อการร้ายและกล่าวว่าโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนก็ตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีครั้งนี้ซึ่งทางยูเครนนั้นปฏิเสธคำกล่าวอ้างดังกล่าวครับ ประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียกล่าวว่าจะตอบโต้อย่างสาสมต่อการโจมตีของยูเครนแต่ก็ชี้ว่าภารกิจที่ต้องทำในทันทีนั้นก็คือการขับทหารยูเครนออกจากดินแดนของรัสเซีย สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานด้วยว่ารัสเซียสามารถชะลอการรุกคืบของยูเครนได้บ้างโดยผู้บัญชาการอาวุโสรายหนึ่งของรัสเซียกล่าวในวันพฤหัสบดีว่าสามารถผลักดันกองทัพยูเครนออกจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่แถบชายแดนแต่กองกำลังเคียฟก็ยังคงพยายามทะลุทะลวงเข้ามาอยู่ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่รัสเซียประกาศเมื่อวันพุธให้มีการอพยพประชาชนอีก 20,000 คนออกจากแคว้นเคิร์สหลังทำการอพยพประชาชนไปแล้วเกือบ 200,000 คนนับตั้งแต่ยูเครนนั้นทำการโจมตีข้ามแดนเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมครับ